ชีวิต
เอาไงอะครับก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่เอาก็ไม่ถ้าไม่เอาที่แต่งหน้าก็ไม่เป็นไรนะ ก็
โอเคไม่แต่ง
ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะเอาไปห้องนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาเคาะห้องผมผมก็ไม่เปิดนะครับ
เดี๋ยวผมพี่พอไปเอาให้ผมไป่เคาะห้องพี่ป๊อป
ไม ครับคือตอนนี้ผมไม่ต้อนรับแขกที่จะเข้าห้องผมครับ ถ้าไม่ให้ผมเอาไปให้ผมก็คงจะล็อกห้องแล้วก็นอนกับพี่อบเชยสองคนแล้วก็ไม่เปิดให้ใครเลย
ก็
อ๋อโอเคใช่ไหมครับ
เอาก็ต้องออกทำงานเหมือนเดิม
จะไม่แต่งใช่ไหมก็ไม่แต่งก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่บอกรหัส ชื่อไอ้เลขห้องก็ไม่เป็นไรนะครับ
กูจะเอาของผมไปทำไมเนี่ย
ก็ผมก็มีกุ้งเต้นนะครับอยากจะไปเอาไปให้แฟนกินด้วย
เต้นของใครอะมันเต้นอยู่ไหม
เต้นครับนี่ไงเห็นไหมมันไต่อยู่ แต่ว่าผมบอกพี่แฟนคลับว่าเอาไปเลี้ยงครับเพราะผมกลัวกันดราม่าครับ
พี่แฟนคลับครับ คุณนุ๊กเขาไม่เอาไปเลี้ยงหรอกครับมันเราจะกินครับ
กินก็กินกับคุณนั่นแหละครับ
โอ้ไม่ครับไม่ครับ
ก็ไม่ แต่งใช่ไหมครับงั้นผมก็เอาไว้ห้องนะ ห้องไหนถ้าเกิดจะแต่งก็ห้องไหนก็บอกนะครับ
เอามาครับ ชีวิต
ถ้าอยากแต่งก็ห้องไหนก็บอกนะครับผมจะได้เอาไปให้ไง
อะไรของคุณเนี่ย
ห้องไหนนะ เอาไงครับผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาคุยเยอะขนาดนี้นะ
ผมอยู่ห้องไหน
อะไรนะ
ผม
ค้างครับค้างแล้ว คุณปายเน็ตคุณ2 บาทหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่โทรใหม่ เขาลีลาครับทุกคนเขาลีลา ลีลามากเอาตรง ลีลามาก เรียนโตครับ ผมคิดว่าแบตคุณปายเขาน่าจะหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถามพี่ป๊อปดีกว่า พี่ป๊อปอยู่ไหนเอ่ย พี่ป๊อป พี่ป๊อป อ๋อทุกคน ผมว่าเป็นกับของผมแล้วแหละ <laughs> เน็ตผมเอง ไม่ใช่เน็ตเขาหรอก ไปปลายเขาทักมาว่าผมอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะ อ๋อเน็ตเป็นยังไงโอ๊บ เพราะเครื่องนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับ <laughs> ไอ้คนหน่อยเนาะกูเนาะ ลองดูใหม่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค ดูสิใช่หรือเปล่า นะ มาแล้ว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  ผมจะบาเขาว่าเน็ตเขาซาเนี่ย เน็ตคุณช้าหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ช้าเดี๋ยวผมเร็วอยู่
แล้วทำไมมันตัดไปเน็ตคุณช้าหรือเปล่า
4 เมกอะ เป็นคุณหรือเปล่าคุณใช้เน็ต hotspot เชื่อมต่อกันหรือเปล่า
<laughs> ทำไมคุณช่างรู้ใจผมจังเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วคุณสมัครรายเดือนรายเดือนสองอัน
ก็ผมสมัครอันเดียวพออีกอันหนึ่งก็รอใช้กับคุณไง ห้องไหนเอ่ย
มาแล้วมาแล้วมันเขินเน็ตมันนะ
ห้องไหนเอ่ย
โอ้มีหอดไฟเว้ยไฟไหลสด
มันเป็นไฟที่พี่แฟนคลับส่งมาให้ครับ
แล้วแล้ว
ห้องไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมเดินไปเอาเอง
ไม่ผมไม่เปิดยังไงผมก็ไม่เปิด
ชีวิต
แล้วแต่ <laughs> ถ้าพี่ป๊อปมาผมก็ไม่เปิดพี่เข้มมาผมก็ไม่เปิดคุณจะเอายังไงครับ
พอคุณไปงานนะ
ไปงานก็ผมเอาซ่อนไว้เออ
จะไปสร้างเครื่องรางมันทำไมเนี่ย โอ้ย
คุณอยู่ห้องไหน คุณจะมาหาในไลฟ์สดผมแบบนี้เอ้ย
หาโดนบล็อกไหม
ก็ไม่รู้อะครับ ก็คงจะไม่ได้แต่งหน้าเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมพาคุณเข้าไปในห้องน้ำดีกว่ามันจะได้โดนบล็อก
หนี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  โอ้ย
<laughs>
น่ะเข้าพาเราเข้าห้องน้ำคิดดูโลดพาเราเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้โดนบล็อก
คุณคิดถึงผมคุณก็บอกพาเขาผมไปเข้าห้องน้ำมาดิ คุณอยู่ห้องไหนเนี่ย คุณจะมาเลยต่อหน้าแฟนคลับผมไม่ได้นะคุณไป
คุณอยู่ห้อง508
อะไรนะ
508คุณเอากุ้งเต้นให้ผมกินด้วยนะผมจะกินข้าว
อะไรนะครับคุณอยู่ห้องไหนนะ
ผมอยู่ห้อง508ครับ
<laughs> ให้เขาเอาอะไรไปให้อ่ะ
กุ้งเต้นไง
อ๋อให้เขาเอากุ้งเต้นมาให้แล้วก็ที่แต่งหน้าใช่ไหม
โอ้ย
อยากให้เข้าไปหาเหรอ
เดี๋ยวผมจะยืนรอรับอยู่ข้างหน้านี่แหละ
<laughs> คุณก็น่าจะรู้ว่าถ้าผมไปห้องคุณแล้วผมไม่มีทางที่จะยืนอยู่ข้างหน้าหรอก
ชีวิตผม
คุณจะดันผมยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมแรงเยอะกว่าคุณ
ครับครับ
50เท่าไหร่นะ
508หรือเปล่า
เอ้ยไปกุ้งตายหมดแล้วไม่เต้นแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าแล้ว
คุณรีบๆบอกเร็วๆผมจะได้รีบไปหาคุณเนี่ยกุ้งมันตายหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เอาไปแช่น้ำมันจะได้ไม่ต้องตาย
เร็วๆเร็วๆมันไม่ทันแล้วเนี่ย ห้องไหนนะ
ไม่มี
กล้องมันตายหมดแล้วเนี่ยโอ้ยกล้องมันตาย
โอ้ตายแล้วชีวิต
ยังไงโอ๊
ต้องตายว่าสัน
กล้องตาย
จบข่าวเลยว่ะ
กุ้งมันตายหมดแล้วเนี่ยเร็วๆ โหคุณไม่ได้กินกุ้งเต้นหรอกไปถ้าคุณไม่บอก
ผมอยู่ห้อง 508
โอเคครับ ให้เขาใส่กางเกงสีเหลืองไปหรือว่า ใส่กางเกงตัวใหม่
ถ้าคุณกล้าเดินผ่านหลายๆห้องมาคุณก็เดินมา
แต่ ผมก็ใส่แบบนี้มันก็ธรรมดาไง ผมใส่สีเหลืองนี่แหละเนาะไปไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนะคุณปายผมไปหาช้อนก่อนที่จะให้คุณตักกุ้งกิน
เคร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 
เราใช้ช้อนเดียวกันเนาะ
ไม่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 
นี่ครับทุกคนผมจะเอาช้อนแค่คู่เดียวไปกินกับไป
คุณคิดว่าผมไม่มีช้อนเหรอ
โอเคแค่นี้แหละผมไม่อยากคุยมากมายคิดถึงผมก็บอก
เออฟันดีครับฟันดีฟันดีครับ
ผมจะนำพาพี่ๆน้องๆไปห้องของโอริโอนะครับ ไปเรา508ไอ้อบนอนถ่าเขาด้วยเจ้าน่ะ เราก็จะทิ้งพี่อบอยู่ห้องนี้คนเดียว เดี๋ยว
ว่าทำไมแอบเห็นอยู่เลย
มีคนไหมวะ ไม่ได้เปลี่ยนกางเกงนี่
เฮ้ยแต่มึงเพิ่มกับเสื้อสูทคู่ไหม สไตล์นั่งไหนเว้ย
อันนี้คือ คู่รักแห่งปีนะครับ
เต็มเลยวันนี้
คู่รักแห่งปีนะครับ
สวัสดีนะครับ
เราอีก ไม่งงเลยนกบัน508เอ้า ใส่วะ อ๋อนี่ไง แม่นบอกว่า508ไหมนะทุกคน
มา
ไม่ ผมมีที่เขาไปกินกับคุณด้วยผมมีกล่องเดียว
เดี๋ยวผมแบ่งให้
ไม่ เข้าไป ไปคน
เอามา
เร็ว เอาไปมันเจ็บแหม ผมเข้ามาได้แล้วคร
พาไปล้างห้อังน้ำแล้ว
บ ผมเข้ามาได้แล้วครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ห้องแฟนผมนะครับผม ฮ่า นี่ครับกุ้งเต้นตายหมดแล้วครับ
จะมาดีด
อุ้ยหาขั้ว
เอาทานคุณเหรอหาทั่ว
เอามาแกะแล้วก็ป้อนเขากินหน่อยจะได้เร็วๆ
บอบอเดี๋ยว จะดีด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 
ตั้งสายยังนี่
ยังเอามาตั้งเลย
เอามาตั้ง เอามาตั้ง กูก็ตั้งออโต้สิคุณไปโอริโอ
ชีวิต
มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าห้องแฟนนะครับ
ออกไป
คุณจะเปิดทำไมผ้าม่านอ่ะผมชอบอยู่มืด เพลงอะไรนะ ที่ร้องด้วยกันตอนนั้นน่ะ
เบา
ใจ ใจ หนึ่งใจ
ๆดีโตบะดีโตบะ
จะ ต้องรัก ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันวุ่น
มากมายก่อน
ให้มันวุ่น ใจ
วาย
เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ ให้สอง เรา ไม่ทำอะไรมากมายในตอนนี้
และไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป มันไม่ถูกยังไงไม่รู้
ปล่อยกันไปบ้างนะ
ฉันสักครั้งมันไม่ได้
ถือว่า เอาเตามสบาย ในความฝัน ไม่เพลงนั้นแหมที่เราเล่นก่อนเบาๆไหม
โอ้ยกุ้งเต้น
เอามากินมากิน
กุ้งเต้นอยู่เลย
เอ้ยมากินไก่เขาแล้ว กินนี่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 
เออ
เพลงนั้นแหมที่ขอพาร้องแหม
เพลงว่าอะไร ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านนิหัง
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านทิ้ง เรา
ดาว
รา
และเดือนเคลื่อนหมุน
ตรี ผ่าน
ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน
ก็สับสนอยู่บนดาว หนึ่ง
กินสวีทว่ะ กี่ที่วะ
ท่อนฮุกไหมท่อนฮุกไหม
วันดีคืนดี
เธอหาย
หายลับ
ไปจาก
ดวงตาฉัน มองไม่เห็น
มีคนมา ทำไมต้องมา ใคร
เดี๋ยวค่ะพี่แคมเชิญเชิญเชิญ
พี่เข้มจะมา
นึกว่าหายไปไหนโอ
เอ้ย้
ยมาอยู่ด้วยกันไหม
เชิญเชิญ
พี่เข้มมาทำไมเนี่ย
นี่มีพี่ FC ยืนรอตรงนี้เต็มเลยไปไป
เหรอ เดี๋ยว
ไปลุกไปนั่งนอน
เอ้าพี่เข้มไม่เห็นบอกผมเป็นรักไทยไออยู่ที่ไอห้องไซเอซี่นะ
บอกเห็น นั่นไงรอเต็มเลย
เอ้ย โอ้โหดูนี่
นี่บ๊ายบายฝั่งนี้ด้วย
นี่ครับโอ้นี่คือเราอยู่ชั้นหนึ่งนะพี่
ไม่เห็นนั่นน่ะ
อันนั้นคือพี่คนหนึ่งนะครับอันนี้พี่คนนึงนี่พี่คนนั้นแกเห็นแกเราบายบายอยู่
ไม่เห็น บ๊ายบาย
เต็มเลยนะครับนี่เห็นไหม แล้วพี่ทางนู้นแกก็เริ่มเห็นไล่แล้ว
เห็นแล้ว
เอ้ยไปเขาไปทานร้านไปเอ้ยไป มันเมื่อยเด้อไปยืนนั่งสั่นพุ่นชั่วโมงรถอีกพุ่น ไปเอ้ยเสือดำไปหมดเอ้ยหนึ่งแล้วเอียงหัวเบิ้งหมด
สุดยอดครับ ถือว่าสุดยอดครับวันนี้มาหลายหม่องเลยครับเชียงใหม่ก็มาเชียงรายก็มาคืออยู่ละแวกเนี้ยระยะทางประมาณ400 โลนี่คือปากซอยบ้านเพิ่นน่ะ
ตรงนู้นสวยมากเลยครับ
ฮะ
ปากซอยบ้านเพิ่น400 โล
พาด
นู่นนู่นนู่น
ดู
ภูเขา
นะครับอันนี้ผมก็เลยเข้ามาอยู่กับปายคืออยากจะยืนดูภูเขากันสองคนนะครับ
นี่มันเป็นน้ำเหรอครับพี่ ไม่ใช่น้ำหรือว่าเป็นตึก
นะ น้ำตึกวะ
อันนี้มันเป็นน้ำต้นนะน้ำแล้วก็เป็นภูเขารอบล้อม
น้ำบ่ อ๋ออันนั้นน้ำแล้วอันนั้นคือตึกขาวๆนะน้ำแล้วก็ นะครับนานๆทีเราจะมากันสองคนนะครับ
พี่เข้มยังไงพี่เข้ม
เพิ่นแอบมาหวานกันนะเบ้
พี่เข้มพี่เข้มพี่เข้มมาครับ
ยเพิ่นจอบเนี่ยมาโอ้ลูกเสียจากห้องอ่ะเดี๋ยวพี่ไม่กวนแล้วพี่ปล่อยให้อยู่เดี๋ยวแบบให้อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันเอาผ่าน
<laughs> โอเค โอเคครับพี่ไปไปไป
กันต่อผ่าน
ไปครับพี่ไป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 ห้องนะพี่ ห้องเดี๋ยวไปเข้มไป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 โอเค หนึ่งสอง เอา
ทำอะไร
ไปกินกุ้งเต้นไปกินกุ้งเต้นไป
นี่ผมจะบอกให้คุณถามไปทางนี้หน่อยสิ
บ้าดิไม่ได้ตึกบล็อก
ตึกห้องน้ำนี่
บอไปไป
เขาจะได้รู้ห้องน้ำไงเอาถามไปดู
ไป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  บอบ
เอายันหยัง
เอาจะมาขี่พระลานน้ำด้วย
เออ
เรียบร้อยนะทุกคน เรียบร้อยนะครับ เอาเด้อ เอาผัวสำรองให้ได้ไหม <laughs> โซโล่ผัวสำรองให้หน่อยสิ
ไม่ได้
มากินกินกินกุ้งตายหมดแล้ว
เขาเห็นคุณยันไหม
เห็นสิมันก็ไทยเห็นกัน ผมเป็น VIP ไง โอ้ น้ำหอมก็ใช้ของชาแนลเนาะ
ไม่อยู่
ทุกคนดูนะครับอันนี้ผมก็นั่งกับเขาสองคนนะครับมันเป็นตัวแบบนี้นะนี่ แล้วก็เราก็มองไปนะครับรอบๆโอ้มันวิวดีมากเลยนะผมนั่งกับแฟนผมอ่ะเห็นไหม
ตึกนี่เหรอ
แต่มันก็วิวดีนะไป สุดลูกหูลูกตานะครับ ผมสัมภาษณ์คุณนะคุณมีความคิดยังไงเนี่ยที่ได้นั่งกับคนที่เรารักเนี่ย ฮะ ฟังหน่อย <laughs> ที่คุณได้นั่งกับคนที่คุณรักเนี่ยคุณมีความรู้สึกไง
ฮะ ใครคนที่ผมรักเหรอนะ
<laughs> เอาเพลงที่เล่นเป็นสักเพลงไง
เอ้าจับผิด
โอ้จับบทถือด้วยนะ เออโอ้ตาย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 
เอาจะร้องเพลงอะไร
ผัวสำรอง หูดีว่า ไอ้มิค่าแค่ผัวสำรอง ยอมรับตำแหน่ง คิดตาม หูดีว่าไอ้มีค่าแค่ผัวสำรอง ยอมรับตำแหน่งผัวมือสอง เขาชิงยามน้องปวดใจ เจ็บจากเขาคนนั้นให้จังมีค่าไม่เป็นไร แฟนคำมาเศร้าๆมาจัน เราจะมากินกุ้งเต้นกันนะครับ เต้น เอา ไปทำดีๆลูก
ใครเป็นคนทำ
คุณนั่นแหละ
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 คุณนั่นแหละ ตายเบิด
อ๋อขยอมไหมลูก
เอา กุ้งออกวะ บอกว่าเขย่าก่อนกินนะ แต่ว่า
แทนที่สิเอาสอนสอบ
คนเสียนี่ เราต้องแผ่เมตตาก่อนกินเลย แผ่เมตตาก่อน คุณแผ่เมตตาเป็นไหม
ต้องไม่จบ
เอาท่องเลยผมสวน เอา เมตตา
เพสัตตาสัตว์
ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุเฮ้ยมันจะไม่จบ โอ้ อะนีคาโหนตุจงมี แม่ง สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อาจจะท่องไม่จบนะครับมันจะบาปด้วยป่ะน้องท่องไม่จบ
ใครเป็นคนบอกเป็นคนแบบนั้น
เอา ผมเอาคุณเปิดตัวนี้เลย
มันตายแล้ว
เอาคุณก็ไม่กินมันตายดิ เราเอาถ้าตัวเป็นๆเนี่ยเราพูดในไลฟ์สดนะพี่นะพูดก็พูดเถอะนะครับตัวที่ยังไม่ตายเราจะเอามาใส่น้ำแล้วก็เลี้ยงไว้นะครับแต่เราจะกินแค่ตัวที่ตายเท่านั้นนะครับ
เอ้าทำไมคุณแค่กินตัวเต้นดุก
เอ้ามันดิ้นไหมฮะ อ๋ออยากให้ปลายกินเหรอลูก โคตรเลือดเย็นเลย เลือดเย็นนี่รีป่ะ
หนังอีก อุ้ยเต้นออกแล้ว
พี่บอกว่าอยากเห็นกุ้งอ่ะ นี่ครับ มันตายแล้วครับไม่เป็นไรหรอกพี่
ตายแล้วมันเต้นดึบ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 อยู่
เอาเข้าปากดิ ถ้าของดิบๆนี่ไว้ใจไปๆนะครับ
อ๋อผมไม่กินเนื้อแล้ว
แต่ปลาไม่กินเนื้อแล้วตอนนี้ นะครับบางครั้งเวลาไปเนี่ยเขาจะชอบกินดิบนะครับ บางครั้งเวลาไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเขาเดินเดินริมทะเลเขาเห็นเต่าอย่างเงี้ยเขาก็ เอามีดทะลุเต่าแล้วเขาก็กิน <laughs> ยังไงถึง มันหาบอกเลยว่าได้คักซะ อันนี้แบบไม่เผ็ดนะ นี่ก็คือความฝันของนุกนะครับที่มานั่งกินข้าว และบรรยากาศดีแบบนี้กับแฟนสองคนนะครับ
รีบกินให้มันเสร็จรีบกินให้มันเสร็จ
รีบกินให้มันเสร็จเขาไม่ได้ที่จะ พูดด้วยว่าใครแฟนคุณเขาไม่พูดแล้วนะครับเพราะเขายอมรับ
อืม
อันนี้เราอยู่พะเยาใช่ไหม
อืม
อากาศดีจริงๆนะ
มุ่งหน้าไปเชียงใหม่ขึ้นดอยไหม
อยากไปอยู่ครับมีเวลา
ไปตื่นตั้งแต่8 โมงจ้ะ
บอกใครอ่ะ
ตัวเอง
ตกไหนเข็มน้ำปุก อยากตื่น8 โมงไม่ได้หรอกไป เรากว่าจะลงกว่าจะถ่ายรูปเสร็จวันนี้ก็น่าจะตี 2ตี 3
วันนี้เรานอนทั้งวันเลยนะ อยู่บนรถวันนี้นอนยาวมากเลย
ขอบคุณคุณจิ๊บครับ ไปเรานอนทั้งวันมันก็ไม่เหมือนนอนอยู่ที่นอนอยู่ดีนอนทั้งรถ ปวดหลังเว้ย700 กว่าโลนปะ
อืม
เราคงจะได้กลับพร้อมรถแหละ
อืม แต่เราไม่ได้ไปถ่ายจิงเกมโชว์หรอ
นั่นเหรอ ยังวะ
ถามดีๆว่าได้ไปถ่ายไหม
มันจะเหนื่อยมากนะ
ก็ตีกลับมา ชั่วโมงกว่าเอง เอาเรื่องเวลาไปได้ตั้ง6 ชั่วโมง
แต่ตัวเล่าไปแล้ว
แล้วก็กลับ เอาสิแบบชิวๆกลับมาห้องรีบ
ไหว้หลวงพ่อทันใจด้วยป่ะท่าน
เออ
อยู่ไหน
ไม่รู้
นี่ครับแผล ปวดมากเลย อยากมันเป็นใหญ่กว่านี้วะ
วันที่คุณกินยาแก้อักเสบน่าจะกินยาต่อมทอนซิลอักเสบนั่นแหละ
อะไรนะ
วันที่คุณไปกินยาแก้อักเสบคุณน่าจะกินยาต่อมทอนซิลอักเสบ มันก็เลยไม่หาย
บ่ ทำไมคุณไม่มาดูยาให้ผมล่ะ คุณก็ต้องมาดูแลผมนะ
น้องออฟไง
มันไปใส่บูมันนั่นน่ะ
มันอยู่ห้อง
แม่แก้เสียไปเลยอ่านดูอยู่ มันมีคู่กัน กับทอมซินอักเสบ ขนาดบะเวทด้วยนี่ กุ้งเต้นนี่มันเป็นผู้ใดเป็นคนกินคนกินที่แรกวะกินแบบบ่สุกนะ
แต่อยู่อุบลอร่อยมากเลย